ตรงไหนนะผมนี่นะ สายวิ่งแล้วนะผม
มาครับผมวันนี้ผมจะพามายิงปลากายผุดดูนะครับวันนี้ผมก็จะพาเจ้า
ผม
ซี แซด เล็งรางมา test ให้ชมนะครับใครสนใจงานเล็งรางชักเจ็ดห้านะครับผมในราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาททักแชท
โอ้ยขึ้นใหญ่มาก
add ไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับมีสามทรงให้เลือกด้วยนะครับผมและวันนี้ผมก็ได้ตัวไม่แห้วด้วยนะครับจะเป็นยังไงไปดูกัน
ตรงนี้ก่อนนะ โอ้ยเดือดจัดโอ้โคตรเร็ว เหี้ยติดยังเนี่ย หืม ฝุ่นไต่สะพานตึงตังตังอยู่ เหมือนเดิม หืม หืม ติดโอ้โหไม่น่าเลย โดนนะผมโดนนะ ร้อยนะผม กับนี้นะเล็งรางผมนะผม สองพันสองร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะมายิงปลาผุดนะผม เออมา โอเคมาดูว่าจะได้ตัวแค่ไหนนะ ไม่รู้จะเข้าลึกตรงไหนนะผมนี่นะ สายวิ่งแล้วนะผม โหตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ นี่นะผมเดี๋ยวผมจะยกเลยนะเดี๋ยวผมปล่อยให้มันโอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะผม นี่นะตัวปลา ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผมกับหน้าไม้ เอ่อ นี่นะเฮ้ยเข้าเข้ามินมินเองนะผม ชิบหายแล้วเข้ามินมินเองพันตอพันตอ มันพันตอนะผมนี่นะ เชี่ยแล้ว ออกดีลูกออกมาออกมา เออ นี่นะยกเลยนะผม โอเคนี่นะโอ้เรียบร้อยจนได้นะผม นี่ เรียบร้อยนะผม เข้าทะลุเลยนะ โอ้โหมันหมานแล้วสุด แล้วผมก็มาจนได้นะผม จากที่ตามแต่ตัว แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะผม นี่นะ ก็ฝากไว้ตัวเลงรางนะผมยิงง่ายใช้ง่ายนะ เนี่ยผม ซี แซด เลงรางไส้อะคริลิกก็ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะผมถ้าเป็นไส้อะคริลิกไส้ตัวนี้ผมมีเยอะนะอ่าใครสนใจสั่งได้นะผมสำหรับงานเลงรางนะ ชักเจ็ดห้าทิ้งสี่ห้าปีห้าสิบห้านะผม มีสามทรงให้เลือกนะท้ายพันท้ายจะมี ซี แซด ตัวนี้นะผมแล้วก็ ล่องนิ้วแล้วก็มือสอดนะครับผม